ไป เอาถ่ายลง คันเบ็ดแล้ววะ ตรงเปียนะ อืม สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปตีเหยื่อปลอมนะครับใช้เรือยางลำที่ซื้อมาครับซื้อมาแล้วใช้ให้คุ้มครับจะไปกับน้องเชษนะครับเดี๋ยวจะล่องกันไปในบึงเนี่ยครับ ลองตีเหยื่อปลอมดูครับตอนนี้ <coughs> บ่ายโมงครึ่งนะครับลองดูครับเผื่อมีโชคครับวันนี้ ก็ตีเลาะไปตามแนวตลิ่งนี้ครับลองดูครับเดี๋ยวไปเสี่ยงดวงกันครับ นี่ถ้าติดเขืองนะ ตัวหยิกลูกหลายอยู่ นะ เออเนี่ยสองคน นะ
ไข่ตื่นกันหมดวะ
เออ เออสองคนดีกว่าเชเด้อ นะ อืม เนี่ยไม่เอา action เลยเชเด้อ ใส่วันนี้ ของโกเยอะไม่เอา action เลย เอาเร็ว เอาเร็ว ไม่โดนไม่โดนตัวเห็นแล้วกัดไหมกัดไม่โดนปรับพองเฮ็ดปรับพอง ตัวใหญ่เฮ็ดเด้อ นี่ถ้าเยอะป๊อปนะเห็นนะ เฮ้ยก็ติดหลายอย่างดีกว่าเว้ย ตีไม่ออกเลยค่ะนี่ มันติดกิ่งไม้นั้นนะ ขี้ยะหมาเฉยเด้อ เพื่อผิวน้ำทายที่เราวะนี่
โอ้โหหลัง
เออก็เห็นแล้วขยะเยอะนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเหยื่อใต้น้ำนะครับ กูเลยไม่จะเห็นเหยื่อนี่ ขี้ยะหมาอย่างไรเลย ตัวเดียวนะก็ว่าไม่ใช่ซ่า ตัวเด็กกันของเจ๊นะ
ผมกัดดีจริงโง่
เออ action มันดีไง action มันได้ไง แต่ว่านี่ขี้ยะหมานี่อุ้ยนั่นน่ะส่งข้าว ขี้ยะหมานี่ อุ้ยนั่นน่ะ ส่งข้าว เออ เฮ้ยตามมาเลย เออว่ะ ฮะ พอจะเก็บเหยื่อนะ
เรื่อยแล้ว
โกมุนเหยื่อเก็บไป ปลาตามมานะครับตลก ตามมาเที่ยวตรงนี้นะ
เป็นร่างด้วย
เออ โกกำลังจะเก็บเหยื่อพอดีเนี่ยมันติดกิ่งไม้เนี่ย <laughs> นี่ตามมาตรงนี้ <laughs> เอาเลยเช็ด เอาเลยน้อง ตีเลย เอาแล้ว <laughs> แม่นจังเลยอะไรวะ <laughs> หวนรีโปดักบอกเลยกู ทดสอบแบบแมนเหรอ มาไปแล้ว เอาเจ็ดเอา เอาเอาน้องเอา
น้ำตาเลยเลย
<laughs> ไปบาเบิร์นโกไปเอาเร็วตี นั่นน่ะนั่นน่ะกัดปลาอยู่ เอามั่ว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 
ตาทำมาไม่ได้
แม่นอย่างแรงกู โคตรรีโพเลย เอา เอาได้เจ็ดตี โกนางตีก็ได้เอา
ตีเลยไหม
มานี่เอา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  เพื่อความเมามันนางตีเสี้ยวอย่างเดียวมันจะเกี่ยว เหลือเอง นี่ ยัดเข้าไปใต้นี่เชด นั่นเชด ช่วยไหม ฮะ เอาเร็วโอ้ตัวใหญ่เชดอะไรวะ ฮะ เอาเร็ว โอ้ตัวใหญ่เชดอะไรวะ เชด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  เอาเร็ว แดงแดง แดง
เอาหนังเฝ้าแบตเปล่าอยู่ตั้งนานนะโก กินถ่ายเรือโอ้ โน่แค่กูพ้นโน่ เอาเร็วแล้วมัน
มาอยู่หลัง
ปลากินถ่ายเรือจริงนะนี่มันนี้เอาแล้วนั่นนะนั่นนะมันดูขี้กามันขี้ตังนั่นเอาแล้วนะ
ที่กลางที่กลาง
เออเอาแล้วนั่น
บุ๊บบุ๊บ
โน่เก๋ดูถ่ายเรือโอเค โน่อะไรไม่รู้ อืมโน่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 เอาแล้วโน่โน่ย่อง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 โน่ ไปอ่ะไปแล้ว วัดเร็วอืม
โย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 มาแล้ว เอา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 ใช้ ใช้เอาอีกเอาโน่ใช้กี่ตังค์ ฮะ ขับไปเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเร็ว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 
อืมขี้ตัง ขี้ตังหน้าแห้ง ขี้ตังหน้าแห้งครับขี้ตังขี้ตัง
ที่ขอไหมนะ
อืมพอแล้วอยู่ถ่ายเรือจริงกันนะฟุ้งอยู่ถ่ายเรือ อืม
โอ้ยเป็นไง โอ้เป็นไง โอ้
อืม
ย
อือหือ
เดี๋ยวก็เรากระเป๋าวิ่งแล้วเนี่ย
อือหือ อืม เออเรียบร้อยครับขีดตังหน้าแห้งครับกินกุ้งนะครับโอ้ตัวเบลอเลยเออ ตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวก็เรากระเป๋าวิ่งแล้ว
ขีดตังหน้าแห้งขีดตังหน้าแห้ง หน้าแห้งหน้าแห้ง ขีดตังหน้าแห้งนะครับผมตัวนี้นะครับตัวเบลอเลยครับเห็นไหมครับ
โอ้โหไปซื้อของนั้นก็ไม่เที่ยว
โอ้ตายกลืนเลย
ไม่ปุ๊บ
โอ้ขีดตังหน้าแห้งครับตัวนี้เบลอเลยครับเกือบโลเกี้ย มาจริง
เราก็ลงมา
นอนหน่อยใหญ่
เราก็ลงตัวเล็ก
โอ้ ขีดตังหน้าแห้งมาแล้วนะครับกินกุ้งนะครับ อืมกินไม้มันติดแข้งเดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ ปลดปลาของเก๋มาครับก็พอผมไม่ปลดทีก็พอระวังค่านะ
ซื้อแล้ววะก็คนนี้
ได้ไปได้แล้ว เอาขึ้นมาหนังสือหนังสือ
เดี๋ยวเรียนหนังสือ
เออ
เดี๋ยวได้เรียน
หมดแล้วตัวนู้นก็ไม่ปลดเสีย
เดี๋ยวได้เรียนหนังสือ
ตัวนี้เป็นคิดตังหนังสือนะครับของน้องเก๋ครับ
มาเป๊ะ
โอ้ตัวใช้โอ้ อือหือ เอาแล้ว
ได้มาเยอะกว่า
เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 
หลังไว้แล้ว
โอเครุดแล้วอย่าอย่าดึงนะ
ไปเรียน
นิ้วโก
หลังไว้แล้ว
เออเอาเอาเอา ตัวนี้เป็นคิดตังหน้าแห้งตัวใหญ่มากครับครึ่งกิโลกว่าได้ครับกินเหยื่อกุ้งนะครับ นั่น อืม มัวมัดเลย รึงรังเท่ดี รู้เลย ตายอ่ะ ตัวเดียวไม่แตะเลย พอวิ่งผ่านหมดอ่ะ
ว่าวิ่ง
เออ
ที่ตรงนี้ป่าวิ่งนู่นก็ลงไปกู นึกว่าไม่ใช่เลยวะเนาะ
อืม
ลุยนัก
วิ่งผุดปราดผุดปราดมัวหมดอ่ะ
ป่าวิ่งโอ้โดนะ
เออ อ่ะท้ายเรือนะครับปลากินครับตรงนี้ครับ ปลากินท้ายเรือจริงอะเนี่ย
ว่าตัวนี้ตดจมตดจมตดจมไม่อยู่
เออ แล้วใช้นั่นทุนไม่ลงอ่ะนั้น
เออวันวันผีเลย
เออ วันขี่
วันกูก็ไม่ได้นะ
โอ้พนว่าวันขี่
วันกูก็ไม่ได้มานั่นต้องวัน สามวัน สามวันก็ไม่ได้นะ
อืม
เนี่ยผมไม่มีโอ้โห เนี่ยเราใจยันไปซื้อ
เออต้องขยันเปลี่ยนนะครับคิดตังค์อ่ะ เอาดูกินเหล้าดู พอเก็บครีมต้องกินเหล้า <laughs> อืม ต้องกินแล้วเหล้าเก๋ดู อืมเอาเหล้ามัน ไงอ่ะ อืม วัดตะเก๋
นุ่มเลย
อืม อืม
ไม่ครบเลย มาเร็วตัวที่โซ่
เอาแล้ว
โซ่ตัว
เอาแล้ว เอาแล้ว หน้าแห้งครับมาอีกแล้วครับ ไปกินตังกินตัง ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ
แก้วแล้วแก้วแล้วโอ้ดูบาดได้ดู ดูบาดได้ดู
โอ้ โอ้
ดูแก้วแล้ว เกติตื้นแล้ว เกติตื้นแล้ว
เดียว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 
เกติตื้น
เดียวเกเดียว เดียว
ตื้นแล้ว
ไหนอะ เอาหน้าแห้ง ระวังจิข้าวใต้ท้องเรือและจิข้าวใต้โฟมกูเลยไม่เห็นนะ
ตีกันได้เว้ย
เออ มาแล้ว
ตีกันได้มั้ง
เออ
เกติไม่เรียบนี่ไม่
เออ
เกติไม่เรียบนี่ไม่โยม
อืม